วน กด หัวใจให้หน่อยนะฮะเป็นการเพิ่มการมองเห็นเป้าหมายของปีนี้ฮะบอกเลยคือ สามแสน follower ฮะซึ่งณปัจจุบันอยู่ที่ สองห้าเก้านะฮะเหลืออีก สี่หมื่น นะเหลืออีก สี่หมื่น แล้วก็เหลือ โอเคนะ ดู ไม่ยากมากเท่าไหร่นะนะครับ เอ่อแต่ว่าอย่างไรก็ดีเราต้องไม่ประมาทนะฮะ แล้วก็จริงๆนะ มีคนบอกเฮ้ยทำไม อาจารย์ไม่ตั้งเป้าล้านหนึ่งไปเลย ล้านหนึ่งไปเลยนะฮะ ถามว่าจริงๆเนี่ยอยากให้ถึงไหมอยากให้ถึงเพราะว่าอย่างนี้นะ คนไทยมี อาจตีไปหกสิบหกล้าน สมมุติว่าตีเป็นผู้หญิงครึ่งหนึ่งก็สามสิบสามล้าน เป็นสตรีวัยรุ่นบวกวัยเจริญพันธุ์เอาว่าตีแค่แบบคนมีประจำเดือนแล้วกันอ่ะสิบแปดแล้วกันมี TikTok ได้นะมี TikTok มีโซเชียลมีเดียอื่นๆได้เนี่ย ก็สิบแปดปีขึ้นไป จนไปถึงอายุหกสิบปีเนี่ยเดี๋ยวนี้หกสิบก็ยัง active เป็นผู้หญิงต้องเกินหนึ่งล้านคนอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น ก็ดูแล้วนะไม่ได้เป็นเป้าหมายที่เกินเอื้อมคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ติดตามช่องหมออยู่เนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะ วัยประมาณสัก สามสิบสี่สิบ นะฮะ ว่าแล้วก็ทักนะตอนนี้อยู่กันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนนะฮะที่ฟังอยู่อายุเท่าไหร่กันนะฮะ ขออนุญาตเช็คอายุนะฮะ คนที่ฟังอยู่อายุเท่าไหร่กันนะครับอืมโอเค ก็ระหว่างรอนะก็กลับมาตรงที่ว่าอืมถ้าเราทำไปเรื่อยๆเป็นช่องทางที่ให้ข้อมูลให้ความรู้นะครับ ล้านหนึ่งก็น่าจะถึงนะ เห็นไหมสี่สิบแปด หกสิบสาม นะฮะโอ้โหเป๊ะๆหกสิบหกนะฮะ วัยรุ่นทุกคนเลยนะฮะ เรียกได้ว่า เป้าหมายที่ เราจะดูเรื่องของท้องวัยรุ่นนะฮะเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบปีนี่ แทบไม่อยู่ในห้องนี้เลยนะ <laughs> พี่ไลไลบอกพรุ่งนี้สี่สิบห้าปีเต็มนะฮะสี่สิบห้ายังวัยรุ่นเราอายุเท่ากันนะฮะ ใช่ไหมเราอายุเท่ากันมียี่สิบสามโอเคฮะดีใจนะฮะ ไม่มีใครวัยรุ่นเลขแบบเลขหนึ่งนำหน้าเลยเหรอนี่มีสิบเจ็ดนะฮะโอเค ก็เรียกได้ว่า เลนส์กว้างอยู่นะสิบเจ็ดถึงหกสิบหกนะฮะ อย่างไรก็ดีดีใจนะฮะที่ได้อยู่ด้วยกันแปลว่าเนื้อหาจะต้องเพิ่มวัยทองนิดนึงนะฮะวัยใกล้หมดประจำเดือนเพิ่มมาหน่อยเนาะเออ นะครับนะโอเคห้าสิบก็รุ่นนะฮะ ตัดปั๊มลูกไปแล้วสองครั้งฉีดวัคซีนได้ไหมไม่ได้เป็นข้อห้ามบอกเลยครับไม่ได้เป็นข้อห้ามสามารถฉีดได้นะครับแต่ประสิทธิภาพนะอาจจะไม่เหมือนกับคนที่ยังไม่เคยมี เขาเรียกว่าอะไรไม่เคยมีรอยโรคนะฮะ อ่ะเรามาตอบคำถามกันต่อนะฮะ เป็นถุงน้ำในรังไข่เก้าเซนบอกว่าผลมะเร็งไม่มีไม่ต้องผ่าติดตามอาการแบบนี้ปกติการรักษาไหม ก็คือหมอเนี่ยไม่ได้เป็นคนตรวจเราไม่เห็นผลเอาไม่ได้เห็นลักษณะอัลตราซาวน์นะฮะ ไม่ได้เห็นผลเลือดทั้งหมดนะ ไม่ได้ดูประวัติอื่นๆนะครับก็เลย บอกไม่ได้นะบอกไม่ได้ว่าการรักษาแบบนี้โอเคไหมนะครับนะบอกไม่ได้ คุณนิตยาสวัสดีครับบง บงซัวนะฮะใช่ไหมบ่ายแล้วต้องซัวแล้วใช่ไหมฮะจากฝรั่งเศสนะฮะ ว่าแล้วก็ฟังจากที่ไหนกันบ้างนะฮะเมื่อกี้ คุยกันตั้งแต่ว่าเพิ่งมาฟังกันครั้งแรก คุยว่าอายุเท่าไหร่กัน ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ไหนกันบ้างนะฮะบอกเป็นเมืองก็ได้นะฮะบอกเป็นจังหวัดบอกเป็นเมืองก็ได้ครับ อาจารย์ต๋อมสวัสดีฮะสะดวกไหมฮะสะดวกมาไลฟ์ด้วยกันสัก สิบนาทียี่สิบนาทีไหมฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอาจารย์ต๋อมแบบมีโคราชระยองนะฮะมุกมุกนะฮะ หัวหินแม่สอด อุบล น้ำปิงศรีเกษ นะฮะน้ำปิงคือที่ไหนอ่ะ น้ำปิงคือลิงน้ำปิงเหรอครับโอ้อาจารย์ตอบไม่ว่างนะไม่เป็นไรฮะแต่ว่าเรายังมีการบ้านกันอยู่ ที่นะหมายถึงที่ติดการบ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มะเร็งปากมดลูกมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกมะเร็งรังไข่นะ ตลาดภูโอเคแหมนะฮะ แปดปีที่แล้วผ่าคลอดกับหมอนะฮะโอ้อาจารย์ตอมยินดีฮะรังสิต นะฮะ กิ่งแก้วสมุทรปราการนะฮะ ไอ้น้ำปิงที่ไหนเมื่อกี้ยัง ยังไม่เห็นท่านที่ตอบมาเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวนะ น้ำปิงน้ำปิงคุณแซมมี่น้ำปิงคือจังหวัดอะไรอ่ะ คืองี้ ที่อยากชวนอาจารย์ตอบคุยเมื่อกี้น้ำปิงเชียงใหม่นะฮะโอเค คือ ก็ไปดูเรื่องของ ไอออต้านะคือการอัลตราซาวด์แล้วก็เปรียบเทียบว่าจะสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งนะและเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มีการแบบใส่สูตรใส่ scoring คำถามทั้งหมดเก้าข้อนะครับ บวกอีกอันนึง อันนี้เป็นฝั่งยุโรปเนาะถ้าของอเมริกาเนี่ยเราใช้คำว่า O แหละนะ O แล้วก็ขีดแล้วก็ I นะครับ ซึ่งก็ จะพอบอกได้คัดกรองได้ระดับหนึ่งเลยฮะว่า ลักษณะรังไข่ที่เห็นเนี่ยนะครับเหมือนหรือไม่เหมือนมะเร็งอ่าเหมือนหรือไม่เหมือนมะเร็งแล้วก็จะไป step ถัดไปตรงที่ว่า แล้วจะรักษายังไงต่อนะครับมีวิธีการอยู่นะครับ สำหรับเมื่อกี้ท่านหนึ่งที่ถามมาว่า อย่างนี้โอเคไหมนะฮะการรักษาอย่างนี้โอเคไหม กรุงเทพค่ะรักษาใช้ประกันสุขภาพได้ไหมดีกว่าตัดมดลูกไหมอ่ะโอเค ไหนๆขออนุญาตเล่าเรื่องไฮฟูแล้วกันพรุ่งนี้หมอมีเคสอีกนะฮะ ประกันขึ้นอยู่กับบริษัทประกันเลยฮะบางเจ้าก็ให้เบิกฮะบางเจ้าก็ไม่ได้ให้เบิก นะไฮฟูนะฮะ มีคนถามว่าดีกว่าตัดมดลูกไหมแล้วแต่กรณีครับคือต้องบอกว่า เมื่อผู้หญิงมาหนึ่งคนมาหนึ่งคนมีปัญหาเรื่องเนื้องอกที่มดลูกนะ เราต้องถามสามอันนะอายุอาการแล้วก็ความอยากมีบุตร นะฮะ step แรกก่อนนะอายุอาการแล้วก็อยากมีบุตรนะครับ มาใส่ในสมการในอาการนั้นเนี่ยวงเล็บปิดนะฮะมีทั้งหมดสี่อาการหลักๆสี่อาการหลักๆซึ่งคนหนึ่งอาจจะมาหลายอาการก็ได้นะสี่อาการหลักๆมีดังนี้ได้แก่ ประจำเดือนผิดปกติฮะเช่นมามากหรือว่ามากระปิดกระปอย อันที่สองคืออาการปวด ไม่ว่าจะเป็นปวดประจำเดือนหรือปวดตลอดเวลา อาการที่สามคือก้อนไปกดเบียดอวัยวะต่างๆเราเรียกว่า bulky symptom เช่นไปกดเบียด ลำไส้กับท้องผูกไปกดเบียดกระเพาะปัสสาวะก็ปัสสาวะบ่อย ไปกดเบียดที่ท่อไตก็อาจจะท่อไตบวมมีอาการปวดเอวได้ อาการที่สี่คือเขาเรียกว่า reproductive ไม่ว่าจะเป็นท้องยากแท้งง่ายท้องก็เกิดภาวะแทรกซ้อน อันนี้คือวงเล็บอาการนะ โอเค อีก สิ่งหนึ่งที่ต้องถามฮะ ว่าสิ่งที่จะทำให้เกิดอาการทั้งหมดเนี่ยมีวงเล็บย่อยมาอีกนะเขาเรียกว่าสามอันฮะตจขเอ้ยมีหมีมาเกาะด้วยเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอ้อาจารย์ต๋อมส่งหมีมาให้ขอบคุณมากฮะตกใจไม่เคยเห็น หมีมาเกาะที่ไหลมาเกาะนะ เอ่อตจขคือตำแหน่งจำนวนขนาด นะตำแหน่งจำนวนขนาด โอเค พอได้ข้อมูลสมการนี้ปุ๊บฮะ step ถัดไปคือคุยเรื่องการรักษา นะการรักษา ซึ่งการรักษามีตั้งแต่อันที่หนึ่งฮะติดตามอาการ ติดตามอาการฮะไม่ได้หมอไม่ได้หมายความว่าหมอไม่ทำอะไรนะหมอนั้นมาติดตามอาการนะ อันที่สองฮะการรักษาโดยใช้ยา นะ การใช้ยานั้นก็มีแบ่งเป็นอีกสองกลุ่มใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นการใช้ยากลุ่มฮอร์โมนและก็กลุ่มที่ไม่ใช่ฮอร์โมนครับ โหอันนี้ลงรายละเอียดในเรื่องนี้เหมือนสอนนักศึกษาแพทย์นะยากไปไหมฮะเอางี้ ถ้าอยากฟังตอบกดแปดนิดนึงฮะเริ่มรู้สึกว่าลึกไป นะฮะ เริ่มรู้สึกว่านึกลึกไปถ้าอยากฟังต่อกดแปดฮะ ไม่มีใครกดแปดอ่ะมีคนอ่ะสองคนสามคนแล้วกดแปดนะ ตัดเข้าโฆษณาฮะ มีแปดแปดแปดด้วยนะขอบคุณนะตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดยังไม่ได้ติดตามการฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะ การติดตามคือกำลังใจนะฮะการติดตามคือคือกำลังใจเราอยากให้ถึง สามแสน follower และระหว่างฟังเรื่องเนื้องอกฮะเคาะหน้าจอ ได้ฮะรัวๆอ่ะตอบตอบ โอเค เมื่อกี้สมการนะ สามอนะฮะเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในอาการแยกเป็นสี่อันนะและลักษณะของ อย่างที่บอกตจขตำแหน่งจมูก มาที่การรักษา แยกเป็นการรักษาอันที่หนึ่งก่อนนะคือติดตามอาการ อันที่สองฮะก็คือเรื่องของการใช้ยาการใช้ยาแบ่งเป็น เป็นฮอร์โมนกับไม่ใช้ฮอร์โมนซึ่งการรักษาไม่ว่าจะเป็นการใช้ฮอร์โมนกับการไม่ใช้ฮอร์โมนเนี่ยนะครับ กลับไปตรงที่ว่า เรารักษาอาการบวกกับตัวโรค เอาใหม่นะฮะรักษาอาการบวกกับตัวโรคเช่นถ้าสมมติว่าคนไข้มีอาการปวดเราต้องให้ยาแก้ปวดด้วยฮะ นะแต่ว่ายาแก้ปวดนั้นไม่ได้ไปรักษาตัวเนื้องอก อีกทีนะฮะยาแก้ปวดนั้นไม่ได้ไปรักษาที่ตัวเนื้องอก หรือ เรามีภาวะประจำเดือนมามากจนซีด ก็ต้องรักษาเรื่องของซีดด้วยฮะอาจจะเป็นให้ยาธาตุเหล็กไม่ว่าจะเป็นรูปแบบกินรูปแบบฉีด แต่นี่คือการรักษาตามอาการเพราะคนไข้ประจำเดือนมาเยอะ นะประจำเดือนมาเยอะแต่การให้ยาธาตุเหล็กไม่ได้ไปรักษาที่ตัวโรค สุดท้ายต้องรักษา specific ที่ตัวโรคบวกกับรักษาอาการอ่านะฮะ ทั้งสองอันนะต้องทั้งตัวโรคแล้วก็ทั้งอาการด้วย step ถัดมาฮะ ไม่ว่าจะเป็นยาที่เอ่อเป็นฮอร์โมนหรือไม่ใช้ฮอร์โมนไปรักษามัน ยาที่ใช้ในการรักษา ที่ลดขนาดก้อนได้ย้ำนะฮะ ลดขนาดก้อนได้ ของประเทศไทย ของประเทศไทยที่มีนะฮะ ตามข้อมูลมีตัวเดียวนะฮะ มีตัวเดียวคือ จี เอ็น อาร์ เอช agonist ฮะ คือเป็นยาฉีด เป็นยาฉีดด้วยนะเป็นกลุ่มที่โอเคมีรูปแบบฟองพ่นด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่หมอสูเราใช้ยาฉีดกันนะ ฉีดไปแล้วทำให้เข้าวัยทองนะ เหมือนคนเข้าวัยทองเลยจะมีอาการร้อนวูบวูบวาบฮอร์โมนเอสโตรเจน drop นะฮะไม่ขึ้น ประเด็นอยู่ที่ว่าการใช้ตัวนี้เนี่ยการใช้ตัวนี้เนี่ยนะครับ ใช้ได้ระยะสั้นๆนะ ใช้ได้ระยะสั้นๆหกเดือนโอเคมีบางข้อมูลถึงสองปี หรือว่านานกว่านั้นแต่ว่าถ้านานกว่านั้นน่ะคงใช้ในเฉพาะกรณีที่ รักษาอันอื่นไม่ได้เลยจะเป็นต้องใช้ยา สามารถใช้ได้แต่ว่าต้องมีเขาเรียกว่า add back ใส่เข้าไป กลับมาตรงที่ตัวเนื้องอกเนี่ยฮะ ยาอะไรบ้างที่ไม่ช่วย แต่ว่ามี การรักษาที่ คนไข้อาจจะเข้าใจผิด ฉีดยาคุมฮะก้อนไม่อยู่ เนื้องอกลุกก้อนไม่อยู่ฮะ และบางคนอาจจะโตขึ้นด้วยเหตุผลเพราะว่าตัวเนื้องอกเนี่ยเขามีตัวรับ ฮอร์โมน ที่อยู่ใน ยาคุมยาฉีดนะมี คือในตัวมดลูกเนี่ย ตามงานวิจัยบอกแล้วมีเขาเรียกว่ามีตัวรับฮอร์โมนทั้งสองตัว คือฮอร์โมนเพศหญิงแบบเอสโตรเจน นะฮะเอสโตรเจน กับอันที่สองฮะคือตัวรับฮอร์โมนโปรเจสตินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่อยู่ในยาคุมนี่แหละเพราะฉะนั้นบางคนฉีดยาคุมทำไมอาการเยอะขึ้น นะฮะ แต่ต้องบอกงี้ยาฉีดคุมกำเนิดสามารถลดอาการได้บางอาการเมื่อกี้หมอบอกสี่อาการนะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะสี่อาการคืออาการประจำเดือนอาการปวดอาการก้อนโตแล้วก็อาการเกี่ยวกับเรื่องของ การเจริญพันธุ์ การฉีดยาคุมอาจจะใช้คำว่าอาจจะทำให้เรื่องของประจำเดือนดีขึ้นได้ครับโดยเฉพาะคนที่ประจำเดือนมามาก เพราะฉีดยาคุมปุ๊บร่างกายไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจน เมนไม่มานะเมนไม่มาแต่บางคนมาเยอะกว่าเดิมเพราะว่าการตอบสนองเนี่ย ไม่ดีนะครับแล้วก็ทำให้ตัวก้อนเป็นมากขึ้นเพราะฉะนั้นบางคนฉีดยาคุม ก้อนใหญ่ขึ้นได้ เลือดออกเยอะขึ้นได้ต้องติดตาม แต่ว่าที่เราชอบใช้เพราะว่าราคาถูกนะ ราคาถูกจริงนะ ต่อมาฮะ ถ้าฉีดยาคุมแล้วโอเคสามารถช่วยลดอาการปวดได้เพราะว่าส่วนใหญ่จะปวดเวลามีประจำเดือนนะพอไม่มีประจำเดือนปุ๊บอาการปวดก็ดีขึ้น นะอาการปวดก็ดีขึ้น ย้อนกลับมาฮะเมื่อกี้พูดถึงการรักษาด้วยยานะกลุ่มฮอร์โมนแล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่ฮอร์โมนนะครับ ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมเหมือนกันฮะ ลดอาการประจำเดือนมามากได้ ลดอาการปวดประจำเดือนแต่ไม่ลดขนาดก้อน ไม่ลด ก้อนที่มดลูกนะไม่ลด ช่วยเรื่องการเจริญพันธุ์ไหมไม่ช่วยนะครับแต่เพราะนั้นแค่สองอาการนี้ อ่ะกลับมาฮะสมมุติใช้ยาแล้วไม่ดีขึ้น นะฮะอาการไม่ดีขึ้น step ถัดไปฮะการรักษา ที่ ยังไม่ถึงขั้นผ่าตัดนะ step ขึ้นมาฮะคือเขาเรียกว่า ลุกล้ำมากขึ้น นะคือกินยานี่ไม่ลุกล้ำเลยนะครับถือว่าไม่ลุกล้ำ step ถัดมาคือแบบ ไม่ลุกล้ำไม่ลุกล้ำนะฮะปัจจุบันนะมีตัวเดียว นะฮะ คือทำ ไฮฟู นะคือแบบไม่ลุกล้ำนะไม่มีแผลที่ตัวเลยนะฮะ มีอันเดียวคือ ไฮฟู คนถามยังอยู่ไหมเนี่ยฮะ คุณแฮปปี้คุณแฮปปี้ เจ เอ็ม จำไหมฮะ เจ้าตัวยังอยู่ไหมอ่ายังอยู่นะโอเคนะฮะ นี่ตอบคำถามเราคนเดียวนี่ประมาณสักสิบนาทีแล้วเจ้าตัวยังอยู่เนาะโอเค อ่ะมีอันเดียวฮะคือไฮฟูไฮฟูคืออะไรคือปล่อยพลังงานเข้าไปคนไข้นอนคว่ำ รูปอยู่ไหนเลย อ่ายังอยู่นะโอเค อ่ะมีแต่รูปไมโครเวฟทำไมนะฮะ เอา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 วาดใหม่ไหม ถ้าหาไม่เจอ อ่าอยู่นี่อยู่นี่ครับ นี่ฮะไฮฟู ไฮฟูนี่คือคนไข้นอนคว่ำ นะนอนคว่ำไม่ใส่ท่อช่วยหายใจนะฮะไม่จำเป็นต้องใส่ท่อท่อช่วยหายใจ แต่ว่ามีการให้ยา อาการปวดลดอาการปวดแล้วก็ยาระงับความรู้สึกแบบปลุกตื่นนะครับนะ พอคนไข้นอนคว่ำปุ๊บนะฮะ จะมีพลังงานฮะไปทำลายตัวก้อน ตัวก้อนที่มดลูกเนี่ย จะเป็นไมโอมาหรือว่าเป็นอะเดโนไมโอซิสก็ได้นะแต่การตอบสนองกับการรักษาว่าดีไม่ดีขึ้นอยู่กับชนิดของก้อน ที่เมื่อกี้นะคุณแฮปปี้เจ้าของคำถามนะยังอยู่นะที่หมอบอกว่าเราต้องคุยฮะตำแหน่งจำนวนขนาด นะตำแหน่งจำนวนขนาดคือตัว ไมโอมาเนี่ยนะครับ ตัวเนื้องอกเนี่ย มีทั้งหมด เก้าชนิด เยอะอ่ะ ยากไปไหมฮะถ้ายังอยากฟังต่อกดเก้ามาบอกหน่อยฮะ เก้าชนิดของไมโอมา เก้าชนิดของไมโอมาฮะเดี๋ยววาดรูปเลยละกันจะได้เก็บไว้ใช้ในอนาคต อ่ามีคน กดเก้าเข้ามานะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณหมอบอกว่าเราเป็นเนื้องอกที่มดลูกฮะ ถามคุณหมอนะหนูเป็นชนิดไหนด้วยนะตำแหน่งจำนวน อ่ะ B นี่คือกระเพาะปัสสาวะนะครับอันนี้คือมดลูกนะตัดขวานะเหมือนมดลูกเราเนี่ย นี่นะมองด้านนี้นะ มดลูกของเรานะอ่ามดลูกของเรานี่ตัดขวาอย่างนี้นะมองจากด้านข้างนะเอวไปตัด โอเครูปนี้นะฮะ โอเคนะ มดลูกอยู่นี้นะต่างๆอันที่หนึ่งฮะ เนี่ยเรามีหลายสีก่อน เขาเรียกว่า type ศูนย์ นะฮะ type ศูนย์คือเป็นขั้วฮะเป็นขั้วอย่างนี้นะนี่เป็นขั้วนะฮะ มีขั้วอยู่อย่างนี้นะฮะเหมือนเห็ดเลยนะโอเค type หนึ่งฮะ อยู่ในโพรงมดลูกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะฮะ type หนึ่งนะอันนี้ศูนย์นะอันนี้ type หนึ่งอยู่ในโพรงมดลูกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ type สองฮะ อยู่ในโพรงมดลูกน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช่ไหมศูนย์ หนึ่ง สอง ต่อไปฮะ type สาม type สามเนี่ยอยู่แปะกับโพรงมดลูกนะฮะ type สามอยู่แปะกับโพรงมดลูก นะฮะ type สามนะอยู่แปะกับโพรงมดลูกฮะ type สี่อยู่ในเนื้อมดลูก นะฮะอยู่ในเนื้อมดลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ type ห้านะฮะโผล่ออกมานอกมดลูกน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของก้อน นี่นะนี่ type ห้านะฮะ type หกนะฮะอยู่นอกมดลูกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของก้อน type เจ็ด เป็นขั้วฮะ นี่ type เจ็ด เป็นขั้ว และ type แปด นะฮะ ดีใจมากเลยได้ใช้ปากกาหลายสี ตำแหน่งอื่นๆฮะเขาเรียกว่าเช่น broad ligament myoma หรือว่า cervical myoma ครับ ดีเลยอ่ะเก็บไว้ใช้นี่นะฮะ กลับมาตรงที่ว่า ไฮฟูดีกับอันไหนฮะดี สองถึงหก นะ สองถึงหก ย้ำอีกทีฮะสองคืออยู่ในโพรงมดลูกน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หกฮะก็คือว่าเนี่ยอยู่ ในเนื้อมดลูกมากกว่า น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ type หกส่วนเจ็ดอย่างเงี้ยไม่ดีฮะไม่ดี ไมโอมาตำแหน่งอื่นๆก็ยังไม่ค่อยดีแปดส่วนศูนย์กับหนึ่งพวกนี้ฮะเราใช้การส่องกล้องตัดเข้าไปได้อืมนะฮะใช้ได้ทำ hysteroscope ฉะนั้น กลับมาว่า ก็ต้องว่าจะใช้ ไฮฟูฮะต้องดูเป็นชนิดไหน step ถัดไปฮะต้องดูด้วยว่า ลักษณะเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเนี่ยตัวไมโอมาเนี่ยเป็นแบบไหนเป็น เส้นเลือดมาเลี้ยงเยอะเป็นเส้นเลือดมาเลี้ยงน้อยซึ่ง จะส่งผลกับการตอบสนองกับการรักษานะครับนะอ่าโอเคนะ อันนี้คือแบบไม่ลุกล้ำเลยตัวเองไม่มีแผลเลยนะฮะเรียก ไฮฟู step ถัดไปบอก เรามีโรคอื่นๆร่วมด้วยนะมีเจ้าตัวถามมานะฮะถ้าไปโดนส่วนอื่นโดนลำไส้ได้ไหมโดนได้ฮะโอกาสโดนลำไส้ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ผ่าตัดผ่านกล้องตามข้อมูลที่หมอมีโอกาสโดนลำไส้มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างไรก็ดีในคนไข้ที่มีภาวะอื่นๆร่วมด้วยเป็นข้อบ่งห้ามสำหรับการทำไฮฟูเช่น อัลตราซาวด์และสงสัยมีพังผืด นะครับตำแหน่งของก้อนเนี่ยดู pathway คือ คือ ตำแหน่งที่พลังงานจะใส่ไปเนี่ย pathway เนี่ยมีลำไส้มาบัง ไม่สามารถบริหารจัดการ นะครับไม่สามารถเลื่อนได้เขาจะมีเทคนิคในการเลื่อนอยู่ เราก็ใช้วิธีอื่นฮะที่ลุกล้ำมากขึ้นกว่าเดิมหน่อยคือคนไข้มีแผล แต่แผลเป็นแผลเล็กๆฮะครับและยังเก็บมดลูกอยู่ ตัวเนื้องอก ไม่ได้ควักออกนะไม่ได้ควักออกแต่เป็นการใช้พลังงานเข้าไปทำลายฮะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า myolysis คือใช้พลังงานเข้าไปทำลายโดยพลังงานนั้นอาจจะเป็นคลื่นไมโครเวฟก็ได้ นะอาจจะเป็นพลังงานวิทยุก็ได้เราเรียกว่า radio frequency ได้หมดหลักการคล้ายๆกัน คือ มีเข็มเข้าไปจิ้มฮะ เข็มเข้าไปจิ้มไม่ว่าจะเป็นจิ้มทางหน้าท้องจิ้มทางช่องคลอด ผ่าน cervix เข้าไปผ่านปากมดลูกเข้าไป สามารถทำลายได้ แต่กลับมาคล้ายๆเดิมคือต้องดูนี่ฮะ ตจขอเนาะตำแหน่งจำนวนขนาดนะก่อนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอัลตราซาวด์เห็นไหม คือชีวิตเราก็ มีความซับซ้อนพอสมควรนะครับนะอ่ะนี่นะนี่คือแบบลุกล้ำขึ้นมาแบบมีแผลเล็กๆกับมีแผลแบบเท่าแบบปลายเข็มนะครับสามารถทำได้แต่บางคนเนี่ยที่มีพังผืด ก็ต้องผ่าตัดเลาะพังผืดก่อนแล้วก็ จิ้มก้อนตัวนี้เข้าไปนะฮะโอเค ถัดไปฮะ ไมโครเวฟก็ใช้ไม่ได้ ไฮฟูใช้ไม่ได้ไมโครเวฟใช้ไม่ได้จะไปต้องตัดออกจริงๆแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าผ่าตัดผ่านกล้อง myomectomy อ่าคือเอาเฉพาะก้อนออกนี่ยังเก็บมดลูกไว้นะไม่ใช่ตัดมดลูกนะ ก็มีเครื่องมือฮะ ส่องเข้าไปขึ้นอยู่กับว่าก้อนอยู่ตรงไหน นะ เช่นก้อนอยู่ในช่องคลอดเครื่องมือก็ผ่านทางนี้ปุ๊บเข้าไปตัดชุบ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 นะฮะ หรือว่าถ้าก้อนอยู่ข้างนอกนะฮะเครื่องมือก็ผ่านทางหน้าท้องเช่นเดียวกัน เอาไปตัดได้เข้าไปตัดได้ แล้วเอาเฉพาะก้อนออก นี่ยังไม่มีแบบแผลเปิดหน้าท้องเลยนะคือแบบแผลรูเล็กๆเปิดหน้าท้องของหมอคือแบบแผลใหญ่ๆหน่อยสิบเซนอะไร step ถัดไปฮะ ก็ไปที่เป็นการผ่าตัดที่ลุกล้ำมากขึ้นมีแผลใหญ่แผลเปิดหน้าท้อง เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น ตอบคำถามนะของเรานะฮะกินเวลาไป สิบห้านาทีฮะ ท่านใดอยู่ ตั้งแต่ต้นบ้างฮะตั้งแต่เจ้าของคำถามถามมานะฮะกดหนึ่งบอกนิดนึงฮะ ท่านใด อยู่ตั้งแต่แรกนะฮะกดหนึ่งบอกนิดนึงฮะคืนนี้ต้องนอนเร็วนะพรุ่งนี้มีไปทำให้ผู้คนไข้ นะฮะอืม นะครับก็ด้วย ข้อมูลประมาณนี้คือหมออยากบอกว่าการรักษาเนื้องอกที่มดลูกเนี่ย ทางเลือกเลยเยอะนะทางเลือกในการรักษาเยอะ นะทางเลือกในการรักษาเยอะ แต่ว่าที่ที่ เรารักษาเนี่ยนะครับ มีทุกวิธีไหมต้องคุยกับคุณหมอนะต้องคุยกับคุณหมอนะครับอืม แล้วก็ต้องบอกว่าอย่างหมอเนี่ยถ้าเป็นเคสที่แบบยากจริงหมอก็ส่งต่อนะฮะเช่นเป็นเนื้องอกแบบหลายๆก้อนอะไรเงี้ย มันก็ต้องเชิญอาจารย์มาช่วยผ่าตัดนะครับนะอืมนะโอเค โอเคโอเคโอเค อ่ะ ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใด ยังไม่ได้ติดตามกันนะฮะ ยังไม่ได้ติดตามกันฝากกดติดตามกันด้วยนะเป้าหมายของปีนี้ สามแสน follower ฮะ ตอนนี้อยู่กันประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะมีผู้ติดตามรายใหม่สามสิบเจ็ดฮะเอาว่าสักถึงร้อยได้ไหมฮะวันนี้ โอ้ทำมาสามสิบห้านาทีแล้วนะจะถึงไหมเนี่ย คิดว่าต้องไปแล้วจะสองทุ่มแล้วนะฮะ อย่างที่บอกฮะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า มีคนไข้เคสเริ่มแปดโมงครึ่งนะฮะ โอเค ไออีกสักสองคำถามแล้วกันนะฮะอีกสักสองคำถาม อายุยี่สิบสามประจำเดือนมาไม่ปกติก่อนมีและระหว่างมีท้องเสียปวดขาน้ำหนักลดผมร่วงสิวปกติไหม ไม่ปกติฮะ ไม่ปกติเพราะว่าแล้วตัวเป็นคนบอกเองเลยเนาะว่าประจำเดือนมาไม่ปกติ ครับเพราะฉะนั้นปัญหานี้ไม่ปกติแน่นอน แต่ว่าความไม่ปกติ ความไม่ปกติเกิดจากอะไรนะเกิดจากอะไร ต้องไปหาสาเหตุฮะอืม เอ่อ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ประจำเดือนไม่ปกตินะ เป็นได้แบบสองทางใหญ่ๆแล้วกันนะครับอันที่หนึ่งเป็นเรื่องของฮอร์โมน กับอีกอันหนึ่งเป็นเรื่องของ structural ก็คือตัวโครงสร้าง ที่สำคัญที่อยากบอกคือผู้หญิงหนึ่งคนมาด้วยหลายเหตุผลได้ มาด้วยหลายสาเหตุบางคนอาจจะมดลูกมีความผิดปกติบวกกับฮอร์โมนก็ผิดปกติด้วย นะครับสองตัวบวกกันก็ยิ่งรักษายากเข้าไปอีกนะเพราะว่า สาเหตุเยอะนะครับนะโอเค อ่ะขออนุญาตประมาณนี้นะฮะเราสามสิบนาทีแล้วนะครับขออนุญาตไปทำกิจกรรมอื่นๆต่อเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะถ้าคิดว่าวันนี้มีคลิปนี้มีประโยชน์เนาะหมอทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ท่านใดยังไม่ได้ติดตามกันฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะเรามีคลิป สิบห้าล้านวิวไม่ถึงอ่ะ สิบสี่จุดห้า ล้านวิวอยู่นะครับนะแล้วก็คลิปล้านวิวหลายอันนะลองไปดูได้ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟรักษาไฮฟุกรักษาเนี่ย หมอมีวิดีโอคลิปแล้วนะฮะใน TikTok นะไปดูกันได้นะครับ อืมโอ้ตัดเนื้องอก ผ่านกล้องนะฮะ ตัดเนื้องอกผ่านกล้อง ก็มีแล้วเช่นเดียวกันนะครับสามารถไปดูได้ โอเค ประมาณนี้นะฮะ เป้าหมายของปีนี้ สามแสน follower จะถึงไหมก็ขึ้นอยู่กับปลายนิ้วของทุกท่านนะฮะฝากกดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาที เพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตสวัสดีครับ บ๊ายบาย